ขึ้นไปไหว้พระธาตุนะ พระธาตุนี่เทวดาเอามาเลย อย่าเข้าใจว่าอาตมาเป็นผู้เอามาเลย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเพิ่นมาบ่อย มาควบคุมดูแลเทวดาผู้รักษาอยู่ ที่รักษาอยู่นี้มีครุฑรักษายักษ์รักษาเทวดารักษา นาครักษา เป็นวาระเข้ากันเขารักษาอยู่จนตลอดไป พระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้จัดการให้เทวดาไปหามาในโลก ที่ใดเจ้าของเขาหนีไปเกิดแล้วให้เก็บมา ไว้ทีนี้แต่ก่อนมานิดหน่อยเดี๋ยวนี้มามากโอ้หลายขนาดเลย เพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงตั้งใจของตนมาแล้วให้ขึ้นกราบไหว้นะ ว่ากราบไหว้สักการะบูชาแล้วก็กลับบ้านกลับเมืองของตนจะได้เป็นผลประโยชน์ของตน อีกแขนงหนึ่ง ฟังเทศน์แขนงหนึ่งการให้ทานอีกแขนงหนึ่งการไหว้พระธาตุพระธาตุอีกแขนงหนึ่ง เราจะได้เก็บสิ่งความดีให้แก่ใจของเราทุกคน อย่าไปเอาความชั่วให้ใจ ให้เอาความดีให้ใจเจ้าของต่อไป จะได้เกิดเมื่อหน้าก็คือใจนั่นไป ร่างกายไม่ได้ไปที่ไหน มีอยู่เท่านี้แหละเกิดมาแล้ว เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจของตน นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ปุญญานิ ปะละโลกัสมิง ปฏิทาโหนติ ปานินันติติณบัดนี้ จะได้กล่าวว่าเรื่องบุญกุศล ของเราทุกๆคนเดี๋ยวนี้ยังเป็นปุถุชน ตั้งแต่วันเกิดมานี่แล้ว วันหนึ่งทำอะไรกัน ให้เราคิดนึกในตัวของเรา วันหนึ่งทำบาปวันหนึ่งทำบุญ ปะปนกันไปตลอดไปเป็นนิจ อันนี้เพิ่นเรียกว่า กิจของพวกเราที่เป็นปุถุชน ให้เราจงคิดนึก ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นต่อไป ให้ทำความดีมากกว่าความชั่ว อย่าไปให้ความชั่วมันมากขึ้น ชีวิตของเรายังมีอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ หน้าที่ของพวกเราทุกๆคนนั่นเอง จะมีหนทางไปเบื้องหน้า ผู้ที่เพิ่มความชั่วให้มาก เมื่อจิตหนีออกจากร่างกาย ก็ต้องไปสู่นรกทันที บุคคลผู้เพิ่มความดีให้มาก บุคคลนั้นจิตออกจากร่างกายก็ต้องไปสู่สวรรค์ รูปที่เกิดขึ้นไปเมื่อหน้า บุญตกแต่ง รูปที่ไปเมื่อหน้า บาปตกแต่ง อันนี้เรียกว่าบุตุชน ในตัวของเราทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ เรายังไม่รู้จักว่า มาจากที่ไหนมาบวชก็ไม่รู้ หรือเรามาจากที่ไหนตัวของเรา มาเป็นมนุษย์ในเวลาเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ เราจะไปเบื้องหน้า จะไปเป็นอะไรกันเราก็ไม่รู้ อันนี้เพิ่นเรียกว่ามืด มืดอันนี้เพิ่นว่าบุตุชน คำว่าบุตุชนแปลว่าบุญกับบาปมันมีอยู่ในใจของพวกเราทุกๆคน อันนี้ให้เราทุกคน นิสัยปัจจัยของพวกเรา ได้ทำความดีกันมา เกิดยินดีความพอใจในการสร้างบำเพ็ญ บุญกุศลประการใดๆ แต่ว่าสัมภาระในการอยู่การกิน การหาประการใดๆ จึงได้เป็นที่ปะปนกันความดีกับความชั่วประการใดๆ ในให้เราทุกคนจงคิดอ่านเถอะว่า ชีวิต เราไปเมื่อหน้า ใครไม่รู้จักว่าอายุจะยืนยาวขนาดใดไม่รู้เรื่อง ให้ตัวเราทุกคนจงคิดอ่านว่าการเพิ่มความดี เป็นนิสัยเป็นปัจจัย ให้แก่ใจของเราต่อตลอดต่อไป บัดเดี๋ยวนี้ตัวของเรามีรูปร่างกายเป็นชีวิตแล้ว เสวยผล ความสุขและความทุกข์ ที่เบื้องหลังที่เราสะสมกันมาแล้ว จึงได้ขึ้นชื่อว่าปุเรชาตาปัจจโย แต่ผู้เรียกชาติเบื้องหลัง เราได้ทำความดีได้ทำความชั่วกันมา ขันมีแต่เรื่องความดีอย่างเดียวก็ต้องไปสู่นิพพานแล้ว เดี๋ยวนี้เรื่องความชั่วนั่นเอง มันอยู่เป็นคู่กันอยู่กับ ใจของพวกเรา ร่างกายของเรามันมีสอง หนึ่งรูปร่างกาย สองใจ ใจมันมีสอง หนึ่งบุญ สองบาป อันนี้นะให้เราคิดนึกว่า เราเกิดมามีชีวิต อันนี้แปลว่า เราเป็นมีชีวิต หนึ่งเราหมดชีวิตไป หนึ่งเราอายุยืน สองอายุไม่ยืน หนึ่งความทุกข์ สองความสุข หนึ่งการทำความดี สองการทำไม่ดี อันนี้เพิ่นเรียกว่าเป็นปุถุชนต้องมีสองอยู่อย่างนี้ตลอดไป ให้เราคิดอ่านในตัวของเรา ให้ฝึกฝนให้เป็นนิสัย ปัจจัยใกล้ชิดต่อบัณฑิตต่อไปภายข้างหน้า เมื่อเราฝึกฝนเป็นนิสัยปัจจัยใกล้ชิดต่อบัณฑิตแล้ว อันนั้นนะเราเกิดชีวิตใดจะได้พบปะ หนึ่งองค์พุทธเจ้า สองพระอรหันต์ทั้งหลาย สามปัจเจกพุทธะ สี่พระฤาษีโยคี ห้าพญาจักรปตาธิราช ท่านเหล่านี้ทั้งห้า แปลว่าสอนคู่คนมนุษย์ทั้งหลายให้ทำความดี ไม่ให้ทำความชั่วประการใดๆบุคคลผู้มีนิสัยปัจจัยแล้ว ได้ยินเสียงคำสั่งสอน ตนของตนก็เกิดความพอใจอุตสาหะพยายามทำความดีของตนเพิ่มเติม อีกต่อไปภายข้างหน้า จนกว่าพวกเราความดีชัยชนะเมื่อไร เมื่อนั้นละตัวเราจึงได้สำเร็จมรรคผล เดี๋ยวนี้ตัวของเราเดี๋ยวความชั่วก็ถ่วงไป เดี๋ยวความดีก็ถ่วงมา ต่างคนต่างพร้อมพากันคิดอ่านให้ดีเถิด ในชีวิตของตนทุกคน ตั้งแต่เมื่อเราเป็นเด็ก แปลว่าเมาในการเล่น เราเป็นบ่าวสาว แปลว่าเมาในการวัยของตน อายุครอบครัวแล้วตัวเราก็เมาในการหาสิ่งของ สัมภาระใดๆในครอบครัวของตน ไม่รู้ว่าบุญบาปประการใดขอให้มีรายได้ก็เป็นการพอประการใดๆอันนี้ให้เราคิดนึกในตัวของเรา ให้ฝึกฝนให้เป็นนิสัยให้เป็นปัจจัย นิสยปัจจโย เป็นอุปนิสัย ปุเรชาตาปัจจโย นิสัยปัจจัยแต่ปุเรกชาติ ปัจฉาชาตาปัจจโย ชาติในปัจจุบันให้เราคิดนึก ให้เพิ่มความดีอย่าไปเพิ่มความชั่ว ในชีวิตของตนจึงจะเป็นผลประโยชน์ ตัวของเราที่เป็นบุตุชน หน้าที่ของพวกเรายังจะเกิดต่อไปในโลกอีกหลายภพชาติ หลายพุทธะ กว่าพวกเราจะชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆจึงจะได้สำเร็จมรรคผล ให้เราทุกคนจงคิดนึกพิจารณาตนของตน ในชีวิตนี้ตัวของเราเกิดมา มีรูปร่างกาย และชีวิตอวัยวะ ยืนยาวกันมาถึงกาลบัดเดี๋ยวนี้ อันนี้เป็นว่าบุญกุศลของตนที่ได้สะสมไว้แล้วที่เบื้องหลัง ตนของเราจึงได้มีอายุยืน สองเราไม่ผู้มีศรัทธาความเชื่อในทางพุทธศาสนา ประกอบความดีของตนผู้ละเล็กผู้ละน้อย อยู่ในชีวิตของเจ้าของ เพราะฉะนั้นให้เราคิดนึกแต่นี่ต่อไปชีวิตของเราต่อไปเมื่อหน้าใครจะรู้จักได้ว่าจะยืนยาวอีกไปจะกี่ปี อันนี้ให้เราคิดนึกมีชีวิตอยู่บัดเดียวให้ให้พร้อมพากันตั้งใจ ขยันทำความดีของตนให้มาก ความดีด้านหนึ่ง ไหว้พระเช้าเย็นทุกวันอย่าให้ขาด สองมีศีลห้า ประคับประคองตัวของเราอยู่ตลอดกันไป สามเลี้ยงบิดามารดาปู่ย่าตายาย ผู้มีคุณแก่ตัวของพวกเราทุกคน สี่ตัวของเราทำความเคารพคนเฒ่าคนแก่ วยวุฒโธและคุณวุฒโธประการใดๆอันนี้นะเป็นบุญกุศล ในการเบื้องต้นที่เรายังมีชีวิตอยู่ในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ และการที่เราพิจารณาว่า หนึ่งความเกิดต้องมีความตาย สองมีหนุ่มแล้วต้องมีแก่มีสุขแล้วต้องมีทุกข์มีดีแล้วต้องมีชั่ว มีโง่แล้วต้องมีความฉลาด อันนี้การเกิดในโลกของพวกเรา ชีวิตที่มันฉลาด ชีวิตนั้นเราได้ละเว้นสิ่งของมึนเมา ในตัวของเรามาแล้วเบื้องหลัง จึงได้เป็นคนผู้มีความคิดอ่านประการใดๆสองตัวของเรานั่นเอง ที่เกิดมา มีทรัพย์สินเข้าของเงินทองการอยู่กินใช้กันไปมาได้รับความสะดวกประการใดๆ อันนี้แปลว่านิสัยเราเคยพบปะบัณฑิตเช่นองค์พุทธเจ้าพระอรหันต์ปัจเจกพุทธะ ได้สักการะบูชาในปัจจัยทางสี่ จึงได้มีปัจจัยเลี้ยงชีวิตร่างกายของตน นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก ในเวลานี้เรามีศรัทธาความยินดีพอใจ ในทางพุทธศาสนา อันนี้แปลว่าเราเคยปะปนเคยสะสมกันมาตั้งแต่อเนกชาติแล้วแต่มันยังไม่ทันชัยชนะจึงเป็นหน้าที่บุตุชนยังจะเกิดอีกต่อไปในโลกอีกนี้อีกต่อไปจะคิดภพคิดชาติกว่าพวกเราชัยชนะ พระอริยะเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่ได้สำเร็จมรรคผลแล้วนั้น ท่านเข้ากราบทูลองค์พระพุทธเจ้า ว่าเท่านั้นพระพุทธท่านที่พระพุทธ แต่การได้ทำความดีของตนมาจนตลอดในการเกิดการตายและการมีชีวิตเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ประการใดๆเป็นเปรตเป็นผีประการใดๆกระดูกร่างกายที่เป็นสัตว์เป็นมนุษย์ ตายทับถมอยู่เป็นดินนี้เท่ากับกองภูเขาลูกหนึ่ง ถ้ามันไม่ผุพังประการใด อันนี้เรื่องการเกิดเรื่องการตายผู้ที่รู้จักอดีตของตนความเป็นมาพระอริยะเจ้าทั้งหลาย เข้ากราบทูลองค์พุทธเจ้า พวกเราก็ยังเดียวด้านกันนั่นเอง เดี๋ยวนี้เราเคยผ่านพบปะพุทธะกันมาแล้วจึงได้มีนิสัยปัจจัย แต่ยังไม่ทันชัยชนะเราทุกคนจงคิดอ่านแก้ไขตนของตน ให้เป็นคนผู้รู้จักว่ารักษาตัวเจ้าของอยู่เสมอเพิ่นเรียกว่าอัตหิอัตโนนาโถ ตนของตนต้องเป็นที่พึ่งของตนตนของตนต้องเป็นสอนตนของตนตลอดไป ในชีวิตของตนจึงจะเป็นผลประโยชน์ติดตามนำตัวของเราทุกคนตลอดไป บุญ ไม่เห็นเป็นตัว บาปไม่เห็นเป็นตัว ใจไม่เห็นเป็นตัว แต่ใจเป็นผู้มีกำลัง ที่สุดสามารถ ยกเอาร่างกายนี้เคลื่อนไหวไปมาในโลกประการใดๆขึ้นต้นไม้ก็ขึ้นได้ ขึ้นภูเขาก็ขึ้นได้ ลงน้ำลึกก็ลงไปได้ วิ่งก็ได้แบกของหนักของเบาก็แบกได้ประการใด เพราะใจกำลังนั่นเองใจของเราผู้มีกำลัง บังคับให้ร่างกายนี้ทำไปได้ทุกประการ อันนี้ละบุญกับบาปจึงได้เป็นสมบัติของใจ ใจจึงมีอยู่บุญก็อยู่ในกับใจบาปก็อยู่กับใจ สะสมมาแล้วแต่อเนกชาติความดีสะสมมาแล้วแต่อเนกชาติความชั่วสะสมมาแล้วแต่อเนกชาติบัดนี้เราจะเพิ่มความชั่วให้มากหรือจะเพิ่มความดีให้มากให้เราคิดนึกตัวของตัวเราทุกคนตลอดต่อไปจึงจะเป็นผลผลประโยชน์ความสุขของตนพ้นจากภัยอันตรายที่การเกิดในโลกประการใดๆเพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงตั้งใจของตนจึงจะเป็นผลความดีของตนต่อไปภายข้างหน้าเราจึงจะได้พบปะองค์พระพุทธเจ้าต่อไปเมื่อหน้าอีกจักกี่องค์ไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าตัวของเราคืออะไรคือใจนั่นเอง ร่างกายอะไรนี้มันเป็นบ้านของใจ ตัวเราทุกๆคนนั่นเอง ต้องเป็นคนผู้รู้จักว่าจะไปเกิดที่โน้นไปเกิดที่นี้ มันต้องใจเป็นผู้พาไปเกิด ใจเป็นผู้ถือบุญกับบาปพาไปเกิดเพราะฉะนั้นให้เราทุกคนจงคิดอ่านว่าตัวของเราเดี๋ยวนี้ <coughs> มันบุญมีอยู่แล้วในใจของตนบาปมันมีอยู่แล้วในใจของตน เราคิดอ่านว่าจะเพิ่มความดีหรือจะเพิ่มความชั่วให้ตัวเราทุกคนจงคิดอ่านจึงจะเป็นผลประโยชน์จะได้สำเร็จมรรคผลต่อไปภายข้างหน้าเพราะความดีชัยชนะชิงความชั่วใดๆในชีวิตของตนที่การเกิดมา ในเวลาบัดนี้จงคิดอ่านเถิดท่านทั้งหลายเอ๋ย อย่าได้พ่มพากันปล่อยเสียผลประโยชน์ในชีวิตของตนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบปะพุทธศาสนาแล้วอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยศวัฒโกพลวัฒโกวรรณวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาอายุวัฒกาธนวัฒกาสิริวัฒกายศวัฒกาพลวัฒกา วรรณวัฒกาสุขวัฒกาโหตุสัพพทา อายุวันโน สุขังพลัง